จ้าลุงวัน
ครับสวัสดี
เอาเสียงคือเป็นจังสั่นเด้อเนาะอยู่ดีสำบายบ่เนาะ
เออเพิ่นเป็นหวัดหน่อยๆนึงนี่ละ
โอ้ยอากาศมันเป็นจังไดคือเป็นหวัดเป็นไอเนาะฝนตกซั่นบ่
ครับครับผมโตจังหน่อย
อืมพึ่งว่างลุงวันพึ่งว่างสิมาตามต่อตัวเลขเด้อบาดนี้เฮาคือเป็นตาสั่งแต่หื้อเลขคือหลุดไปจังซั่น
เออจังว่านี่ล่ะสาวนะ
เสียดายหลายเสียดายหลาย งวดนี้สัญจรได้ลุงวัน
เอา ฮะ
งวดนี้เลขสัญจร
เออเรียกสัญจรไทยมาเนี่ยบ่
แม่นจ้ะลุงวันสู่เขาเด้อเฮาอ่ะ
เอาที่ไรว่าไรก็อยู่น้ำสาม ตัวนี้ความสาวนา
จ้าลุงวันจ้า
ว่าตอนนี้เอาคุยกันครับ หมู่กับหยังอยู่ว่าเด้นี่สามตัวมาตัวมันมาไอ้จังไดจังไดสิเฮ็ดเลขจังไดเขาจะได้หาครูมากบมันเข้าทั้งเด็กวิ่งทั้งเด็กหยังจังเราปรึกษากันอยู่ภาวนาอยู่นี่
ค่ะลุงวัน
เออเราได้บอกว่าเดี๋ยวรอนั่น โค้งสุดท้ายผมมันยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเดี๋ยว จังว่ากันแล้วว่าจังจังว่ากันเอาเลขวิ่งนี่ไปกวนแล้วหัวกันนะ
ค่ะลุงวัน
แต่ว่านี่แต่ว่าประกบไปกวนรอดบาทในมือนั่นนะครับ ยี่สิบเก้าหรือสามสิบแล้วว่าเดี๋ยวบาทในจังมันก็อยู่ในจังจังจังจะมาว่ากันอีกเพียงนึงเราบอกว่าคุยกันนะนะสาวนะ
จ้าลุงวัน
เพราะว่าเด็กวิ่งเขาอย่างไรมันก็มาบาทแต่ว่าเวลาเขาประกบกูมันมันมันมาแต่เด็กวิ่งมันมันมันบ่เข้าไหนบาทเนี่ยมันมาคุยกันตัวนี้กันบ่เนาะ
ค่ะลุงวัน
เด็กวิ่งตายโตแล้วนะเอาเอา เตรียมปากกาเตรียมสมุดอะไรเอฟซีเขาได้สามนะ
จ้าลุงวันจ้า
สามตัวนี้ก็จะมี เอามีเบอร์สี่
เบอร์สี่
เบอร์สี่เบอร์เจ็ดเบอร์แปด
เบอร์เจ็ดเบอร์แปด
มีมีมีสามเบอร์นี่นะสามนะ
จ้าลุงวัน
บาทแน่เอาไปเอาติด เบอร์ เออจับไปก่อนสามนะ
ค่ะลุงวัน
สี่สี่หนึ่งสี่สองสี่แปด
สี่หนึ่งสี่สองสี่แปด
ครับ มาเนี่ย หนักแปดแปดหนึ่งแปดสี่
แปดหนึ่งแปดสี่
นะแปดหนึ่งแปดสี่เอาไปตามนี่ก่อน มาหนักเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่สามนะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
อ่า มาในพวกนี้วันที่สามเบอร์นี่คือเบอร์สี่เบอร์เจ็ดเบอร์แปดน้องสามนะ
จ้าลุงวัน
วันนี้มันจะมีสองเบอร์นี่นะเบอร์สี่ก็ กับเบอร์เบอร์เจ็ดนี่นะ
จ้า
แต่ว่าเราว่าเรานั่นแหละเอา เอาไปเพราะนี่ก่อนมาเนี่ยเบอร์เบอร์สี่ก็เบอร์เจ็ด คาดว่าเบอร์สี่เบอร์เจ็ดเบอร์แปดเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน วันที่หนึ่งนี่
จ้า
มิถุนายนนี่สิมาคือเก่าล่ะสาวนา
ค่ะลุงวัน
ออกอยู่ไสก็ตามแต่สามเบอร์นี่นะก็ จะต้องมีผู้ใหญ่บ้านแท้ๆล่ะ
จ้ามาเห็นคัก
มาคือเก่าคือนั่นน่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์เนี่ยเขาว่า บ่ว่าเด็กมันมาแฮงหนึ่งกับเจ็ดเขามาเขาถิ่มศูนย์เขาบ่ได้มาเบิ่งเลยปฏิบัติเนาะมันติดศูนย์ได้เป็นบ่ตามนะ
ๆค่ะลุงวัน
เอ่อหนึ่งเจ็ดศูนย์ว่าก่อนมันบ่ที่ผ่านมาน่ะ
แม่นจ้า
เออบาดเขามาหนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดนี่บาทเนี่ยบาทเนี่ยพี่ กูนี่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านคือที่เขาบ่เดี๋ยวเบิ่งได้น่ะ
บักศูนย์ผีวะติ
เออบอกศูนย์พี่นี่บาทนี่คือจังอยู่นี่เขา เขาบ่ทันเดี๋ยวเบิ่งได้นี่เบอร์เบอร์แปดนี่นะถ้ามันรุดมันก็รุดไปจังซี่ล่ะสาวนะ
ค่ะลุงวัน
บาทนี่เขาขอสี่กับเจ็ดนี่ไปก่อนสาวนะ
จ้าวิ่งคือสี่กับเจ็ดเนาะลุงวันเนาะ
ครับสี่กับเจ็ดบาทนี่ มาในที่ที่ไม้แง่กว่าจังน้อยก็คือเบอร์สี่สาวนะบอก เอฟ ซี ไปก่อนเลย
โอ้สี่นี่มาแฮงเนาะเลขเขานี่เลขทั้งเทิงเด้อเทิงเทิงเนาะจ้าลุงวัน
ครับเด็กเด็กเด็กเครื่องคือเก่าแต่ว่าเด็กสี่เขาสี่กับเจ็ดนี่ เอาว่าสี่เจ็ดแปดเขาสามประตูนี่สามเบอร์นี่ผู้ใหญ่บ้านสามเบอร์นี่เขาขอ ว่าจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านประจำวันที่หนึ่งนี่คือเบอร์สี่นี่ละสาวนาที่เบิ้งแล้วเนี่ย
ค่ะลุงวัน
เอานี่แหละแต่ว่านี่แหละให้ เอฟ ซี เขาก็ เด็กประกบมาแต่ว่าเด็กจังจังว่ากันอีกทีนึงเนาะสาวนาเมื่อแต่ว่ากะหูว่าเลขสามตัวนี้มาแล้วล่ะ
จ้าลุงวัน
เอาวันที่สามสิบมาเจ้าจ้าก็กำลังคุยกับหมู่เพิ่นก่อนเดี๋ยวเป็นยังไง เลขพวกนี้แต่ว่าเลขวิ่งนี่มันบ่เปลี่ยนหรอกเอ่อคุยกันแล้วเลขก็คือว่าเอามันมันทำงานเลขตามประตูนี่ปีเจ็ดแปดเป็นภาษาวนะ
จ้าลุงวัน
มาเดี๋ยวที่ว่าพันทุ่งอีกทีนึงว่าว่ากันประกบคู่ใหม่สามตัวเนี่ยก็วันที่สามสิบเนาะสาวนะ
ค่ะเดี๋ยววันที่สามสิบสิโทรหาลุงวันไหมเด้อ
จังหวัดจังหวัดเลขแล้วว่าที่ประกบเลขทั้งเลขสามตัวทั้งเลขอย่างกันนี่นะประเด็สามตัวเลขสองตัวคือว่ามันเลขเขาทั้งอยู่นี่เลยนะทั้งเลขวิ่งทั้งเลข ประกบสองตัวแน่สามตัวว่าเขาก็เป็นตัวโตตัวยังไปคุยกันนะนะ
จ้าลุงวันค่ะ
ตกลงกันตอนเนาะสาวนาเนาะ
จ้าจ้าลุงวันกันสั่นกะรอพุ่นละสามสิบ
เอาวันที่สามสิบ แต่ว่า เอฟ ซี เก่านี่ละตามนี่ไปแล้วเพราะว่าเนี่ยสามประตูนี่จังไรเขาก็บ่เปลี่ยนตามเบอร์ผู้ใหญ่บ้านเบอร์สี่เบอร์เจ็ดเบอร์แปดนี่แหละ
ค่ะลุงวัน
เขาจะสิมาเน้นให้ เอฟ ซี เนี่ยว่าสี่นี่ขันมากับมาออกทั้งเด็กวิ่งเด็กกับสี่ยังกับสี่นี่เจ็ดยังกับเจ็ดนี่แปดยังกับแปดนี่ให้ออกไปที่ได้นะตาวนาติดทั้งสองตัวทั้งเลขวิ่งกันนะ
ค่ะลุงวันจ้าจ้า
แง่ว่าก็ขอให้เขาทั้งเป็นเลขสามตัวหรือบ่สามตัวก็เป็นตัวโตตัวยังไปที่นะตาวนา
ค่ะลุงวันจ้า
ให้ให้ให้สาวนาอธิบาย เอฟ ซี เขาก่อนให้เอาเท่านี้ละแต่ว่าผู้ใหญ่บ้าน เบอร์สี่เบอร์เจ็ดเบอร์แปดเขาก็เปลี่ยนสามผู้ใหญ่บ้านนี่คือเก่าอ่ะนะ
จ้าลุงวันจ้า
ว่าที่ผมสมัครเลือกตั้งงวดประจำวันที่หนึ่งอยู่ไว้ไสนาทนี่สามเบอร์นี่ผู้ใหญ่บ้านสามเบอร์นี่คือเก่า
ค่ะลุงวัน
ครับแต่แค่นี้ เอฟ ซี ก็สิ แจ้งเราถามว่าสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวันจ้า
แต่วันนี้มองไปเพิ่นเบิ่งอาจารย์นั่นสำนักนั่นสำนักนี่ไปแล้วก็เอาของเขานี่ไปใส่ก่อน
ค่ะ
เอาของเขาไปใส่กันเนี่ยเพิ่นกับของเพิ่นแล้วก็วันที่สามสิบบาทเนี่ยก็มันเข้ากันแล้ว เอฟ ซี ค่อยมากันอีกเทื่อนึงเนาะสาวนาเนาะ
จ้าลุงวันจ้า
วันนี้ก็ขอสวัสดีสาวนาก่อน
จ้าลุงวัน
ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี
ค่ะ
ติดตามช่องของสาวนาติดตามลุงวันวันที่สามสิบแท้ๆละป่านนี้ก็มาพบมาพ้อกันเวลาเก้าโมงกว่าคือเก่าเลยนะเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวันจ้าจ้าโอเคค่ะ
ก็ผมนี่นะ
จ้า
ครับ
ค่ะสวัสดีจ้าลุงวัน
สวัสดีสาวนา